อันนี้เป็นท่อวัดระดับน้ำเนาะ
ครับ
ที่ว่าเราจะบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ในแปลงนาของเรา
ครับ
โดยโดยการทำวิธีในเรื่องของ การทำนาแบบเปียกสลับแห้งก็คืออันนี้อันนี้ที่เราเห็นนี่คือในในในขั้นตอนของ แห้งเนาะแต่ว่าเราเราไม่ได้เติมน้ำลงไปแต่ว่าถ้าเราเติมน้ำลงไปเนี่ยเรา จะเติมน้ำให้เต็มท่อเพราะว่าน้ำน้ำจากที่เราเติมไปในแปลงนาเนี่ยมันจะไหลไปตามตามรูเข้าในท่อถ้าเต็มท่อ เราก็เราก็หยุด น้ำ หลังจากที่น้ำเต็มท่อนี้เราก็จะปล่อยให้ ข้าวเจริญเติบโตหลังจากที่น้ำ หลังจากที่ ข้าวเจริญเติบโตน้ำมันก็จะเริ่มแห้งถูกไหมครับแห้งลงไปนะครับแห้งลงไปจาก เราเราก็จะดูน้ำในท่อถ้าระดับน้ำลดต่ำลงถึง สิบห้าเซน สิบห้าเซนติเมตรเนี่ยเราก็จะเติมน้ำให้ ให้ให้เท่ากับให้เท่ากับปากท่อเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการควบคุมในเรื่องของการจัดการน้ำในแปลงในแปลงนาของเรานะครับคือหลังจากที่ ถ้าน้ำลดลงไปเนี่ยถึงสิบห้าเซนเนี่ยเราสามารถใส่ปุ๋ยได้ มีประโยชน์สูงสุดเลยนะครับเพราะว่า ในระดับที่ว่า น้ำแห้งลงถึงระดับ สิบห้าเซนติเมตรเนี่ยดินมันจะเริ่มแตกระแหงแล้วก็เราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยตามร่องที่แตกระแหงปุ๋ยก็จะลงไปใน ในร่องแล้วก็ในเรื่องของ การสูญเสียในเรื่องของปุ๋ยเนี่ย จะจะน้อยมากจะไม่มีการสูญเสียเลยแล้วก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการใส่ปุ๋ยหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยใน ในแปลงนาตามร่องแล้วปุ๋ยจะตกไปตามตามร่องที่มันแตกระแหงเราก็เติมน้ำลงไป ให้เท่ากับปากท่อ ให้ให้เท่าให้เท่ากับปากท่อนะครับแล้วก็เราก็เราก็หยุดการให้น้ำอ่าก็หยุด ให้น้ำนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ในระดับปากท่อแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็รอ ให้ข้าวเจริญเติบโตนะครับเติบโตตามปกติหลังจากถ้า น้ำลดลดลงอีกเราก็เติมน้ำให้เท่ากับระดับเดิมอีกนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยเหมือนเหมือนครั้งครั้งแรกที่เราได้ได้อธิบายไปนะครับก็คือถ้าดินแตกระแหงแล้วก็สามารถใส่ปุ๋ยลงไปในดินที่มันเป็นร่องนะครับปุ๋ยก็จะ ตกในร่องแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยของข้าว ข้าว ข้าวก็จะเจริญเติบโตเกิดรากใหม่ขึ้นมาแล้วก็สามารถดูดธาตุอาหารจาก ในดินได้แล้วก็มีทำให้ต้นข้าวนี่เจริญเติบโตได้เต็มที่แล้วก็ ผลผลิตเพิ่มขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพครับ